เอยโยสวัสดีครับผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถสไตล์วิบากเข้าใหม่นะฮะเป็นรุ่น YAMAHA WR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า R นะลูกค้าเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อยว่ามีของแต่งอะไรกันบ้างนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะสติกเกอร์แต่งนะเป็นลาย Red Bull สวยๆแบบนี้เลยนะการ์ดแฮนด์แต่งนะมีกระจกแต่งมาให้ด้วย เครื่องยนต์เดิมๆนะฮะจากโรงงานเลยสวยๆแห้งๆไม่เคยแกะเลยนะการ์ดเครื่องการ์ดแข้งแต่งมาให้เรียบร้อยนะฮะรถสวยๆเลยนะไฟหน้าแต่งมาให้แล้วนะไฟเลี้ยวแต่งมาอีกอ่าเลข number เลขสิบเก้านะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆครับลูกค้าล้อสีดำดุมสีดำนะฮะซี่ลวดสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเครื่องยนต์ฝั่งนี้นี่สะอาดกริบเลยครับลูกค้าอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะตามการใช้งานเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆครับผมนี่นะฮะท่อแต่ง สวยๆเลยครับลูกค้าโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับโดยรวมรถสวยพร้อมขับขี่ใช้งานมากๆเลยอ่ะคันนี้แต่งสไตล์เป็น Enduro นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะ ใครที่กำลังหาวิบากขับขี่นะผมแนะนำเลยเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน โลนะฮะเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับผม อ่าสตาร์ทง่ายๆเลยครับผมทีเดียวติดเลย อ่าประมาณนี้เลยนะฮะเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลรถพร้อมขับขี่ใช้งานเลยเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ